สวัสดีค่ะ วันนี้กลับมาพบแกมอีกแล้วนะสำหรับคลิปวิดีโอนี้เปิดมาอาจจะเอ๊ะทำไมห้องเป็นแบบนี้นะ ตอนนี้นะคะแอมอยู่ในห้องเก็บของของแอมนะ ซึ่งปกติแล้วก็จะมาแพ็คของส่งลูกค้าที่นี่นี่แหละ แต่ว่าวันนี้นะคะเราจะมาทำนะเป็นคลิปนะคะ แอมไปซื้อมาจากเซเว่นเลยนะ เพราะว่าเห็นในเน็ตนะคะเขาแบบโพสต์กันเยอะมากนะ ก็เลยอยากลองนะคะ มันเป็นนี่เลย มาม่านะจ๊ะรสคาโบนาร่าชีสจ้า และยิ่งไปกว่านั้นที่เห็นเนี่ยคือแบบเป็น limited edition นะคะมีความ limited edition นะเธอ เฮ้ย ซึ่งแบบเป็นอะไรที่ต้องลองยังไม่เคยลองเลยนะคะ แต่ว่าตัวนี้เนี่ยเขามีพลังงานนะคะทั้งหมด สองร้อยหกสิบ แคลอรี่นะบอกก่อนนะคะ แล้วก็มีน้ำตาล หก ไขมัน เก้า นะคะ แล้วก็มีโซเดียม หนึ่งพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบ ซึ่งถือว่าค่อนข้างเยอะนะ ก็เป็นลักษณะแบบนี้เนาะ แต่ว่าในเซเว่นที่แอมซื้อมามีอีกอันนึงที่แอมแบบเคยกินแล้วแต่ว่าชอบก็เลยซื้อมาอีกนะคะ เป็นนี่เลยทาโร่นะรสชีสอันเนี้ยอร่อยดีอะแต่ถ้าคนแบบไม่ชอบอะไรเลี่ยนๆก็คงไม่ชอบนะ แต่ว่าเนี้ยชอบกินเล่นไงอร่อยนะ ซื้อมาสองอันนะคะ แต่ว่าอันเนี้ยแกะแล้วนะ เพราะว่าจะให้เพื่อนๆดูนะคะ เส้นมาม่าก็เหมือนเส้นปกติเนี่ยแหละที่แบบกินทั่วไปนะ แต่ว่าในตัวของกระปุกของเขาจะมีซองมาให้แค่ซองเดียวนะ เป็นซองปรุงรสนะคะ ไม่มีน้ำมันหรือไม่มีอะไรเลยนะคะอ่ะเอาอย่างนี้เดี๋ยวขออนุญาตใส่น้ำเทลงไปนะ เขาบอกว่าต้มน้ำร้อนแล้วก็ใส่ทิ้งไว้เนี่ยประมาณสี่นาทีนะคะ แล้วก็คนให้เข้ากันแล้วค่อยกินเนาะ อืม งั้นเดี๋ยวมาเทกันเลยดีกว่า ขณะที่นอขณะที่รอ ขณะที่รอนะคะ ขณะที่รอนะเราก็นั่งเล่นโทรศัพท์กันไปพลางๆก่อนแล้วกันเนาะ มีความแอบหิวนะ เพราะว่ากินข้าวตั้งแต่เจ็ดโมงเช้าตอนนี้ประมาณบ่ายสามแล้วนะ เพิ่งได้กินอีกรอบนึงนะคะ อืม โอเคค่ะเพื่อนๆก็คงจะครบสี่นาทีแล้วนะ ซึ่งเปิดออกมาค่ะ เส้นมาม่าประมาณนี้เนาะ เห็นไหมควันชั่วโมงเลย แอมไม่แน่ใจว่าเขาต้องกินแห้งหรือกินน้ำแต่แต่ว่าข้างกระป๋องเขาไม่ได้บอกไงว่าแบบว่าให้กินแบบแห้งนะ ก็ จะเท อันนี้ลงไป อ๋อ หอมมาก หอมชีสมาก หืม มันจะเป็นแบบน้ำข้นๆชีสๆนะเพื่อนๆ เนี่ย เห็นปะ เป็นน้ำแบบคาโบนาร่าเลยอะ แล้วก็แบบหอมมาก หอมชีสมาก โอ้แมน กินแล้วนะ อืม เส้นแปลกอะปกติกินเส้นมาม่ามันจะแบบไม่ค่อยเหนียวนุ่มมันจะเป็นเส้นแบบเป็นเส้นๆธรรมดา แต่อันนี้มันจะแบบเส้นมันจะหนืดๆนิดนึงอะหอมแบบครีมคาโบนาร่าเคยกินกันใช่ไหมแล้วก็แบบจะหอมชีสๆอะ อืม อืม มันเป็นความดีของเส้นเส้นอร่อยมาก ถ้าใส่เห็ดแบบที่เขาใส่คาโบนาร่าไปกับชีสเพิ่มไปอีกนิดนึงโอ้โห ไม่ต้องเข้าร้านค่ะ กินมาม่าสิบห้าบาทในไหนค่ะ อยู่บ้านฟินมากค่ะ นอนดูซีรีส์เกาหลีอะไรอย่างงี้ อืม หืม ครั้งที่แล้วที่ทำมาม่าเผ็ดไปนะยอดวิวล้านกว่าแอบตกใจมากเลยกินมาม่าแต่แบบคนดูเยอะมากถ้าคนที่กินมาม่าเผ็ดไม่ได้นะแนะนำว่าให้ลองอันเนี้ยคือมันอร่อยอะมันอร่อยแบบพอดีอะแล้วก็รสชาติแบบกลมกล่อมดีอะ อืมอืมทำดีอะ ถ้าคนคนจะกินอันเนี้ยให้เทน้ำออกหน่อยแล้วก็ค่อยใส่เครื่องลงไปน่าจะเข้มข้นกว่านี้แต่นี้ขนาดใส่เยอะยังเข้มข้นเลย อืม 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 ได้คนละ feel เลยกับกินมาม่าเผ็ดตอนนั้นกินมาม่าเผ็ดกับน้องแก้วแล้วแบบต่างคนต่างแบบน้ำอยู่ไหน เงี้ยจำได้ป่ะถ้าดูกันอะถ้าใครดูคลิปนี้ตอนกลางคืนนะฆ่ากันชัดๆอะน้ำเป็นแบบเนื้อครีมอะในร้านทำสปาเกตตี้เขาทำเลยอะ ซุปที่เหลือข้างในอะเหมือนซุปเห็ดเลยที่คล้ายๆกับซุปข้าวโพดอะ อร่อยมากนี่ก็เป็นการมากินให้ดูแล้วก็มากินเป็นครั้งแรกนะคะสำหรับมาม่าคาโบนาร่ารสชีสนะคะซึ่งเป็นรสใหม่ของมาม่านะแอมซื้อมาจากในเซเว่นนะเพื่อนๆก็ลองดูกันนะคะสำหรับใครที่ชอบแบบกินเผ็ดไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยรสเนี้ยน่าจะถูกใจหลายๆคนนะแต่ถ้าใครชอบเผ็ดๆแซ่บๆนะคะอย่าลืมกลับไปย้อนดูวิดีโอนะมาม่าเผ็ดเกาหลีนะคะเพราะนั้นนะเผ็ดมากเผ็ดจนแบบน้ำตาซึมอะคือแบบทั้งเผ็ดทั้งร้อนนะคะสำหรับวิดีโอนี้ก็มาทำเพียงเท่านี้นะคะหวังว่าเพื่อนๆคงจะชอบคลิปวิดีโอนี้นะถ้าเพื่อนๆอยากให้แอมทำคลิปอะไรออกมานะคะก็ลองคอมเมนต์มาคุยกันเลยนะคะโอเคตอนนี้มี Facebook Fanpage แล้วนะคะชื่อว่า Amy Kitiya ชื่อเดียวกับใน YouTube เลยค่ะแล้วก็มี Instagram นะคะชื่อว่า makeup underscore amy นะคะก็ฝากเพื่อนๆติดตามกันด้วยนะคะตอนแรกทาลิปมาแบบสีน้ำตาลเลยนะตอนนี้แบบลิปหลุดหมดแล้วนะคะกินอร่อยเกินไปนะ แล้วเจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าสวัสดีค่ะบ๊ายบาย